ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ มีดาวโยกย้ายทั้งหมดถึง3ดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือดาวศุกร์ในวันที่8สิงหาคม2ดาวอังคารในวันที่9สิงหาคมและก็ดาวเกตในวันที่9สิงหาคมเช่นกัน ฉะนั้นการย้ายของดาวทั้ง3ดวงตรงนี้จะส่งผลอย่างไรดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าทั้ง12ลัคนาราศีเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับในสัปดาห์หน้านี้ นะการเงินคุณจะอู้ฟู่ดีทีเดียวแหละครับนะครับดาวเจ้าตัวของคุณไปเป็นราชาโชคนั่นก็คือดาวศุกร์ นะครับไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนสหัชชะหมายถึงสภาวะแวดล้อมสังคมเพื่อนฝูง แล้วก็ดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวศุกร์ยังไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นมหาจักรแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพลเมื่อรวมกับดาวศุกร์ นะครับดาวคู่นี้โยกหน้าลัคนาพฤษภดาวศุกร์เองนอกจากเป็นราชาโชคแล้วยังเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยโอ้เป็นสัปดาห์ที่นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีความ happy ดีทีเดียว มีความสำเร็จมีชื่อเสียงนะน่าจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากงานใดงานหนึ่งมันชักพาให้คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอีกต่างหากอ่ะเพราะว่าดาวศุกร์โยกหน้า ดาวพฤหัสโยกหลัง และดาวสองดวงนี้มันเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่อ่ะมันก็ทำให้ตัวของคุณเองนั้นมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นในสังคมนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปเป็นราชาโชคอีกผมถึงบอกว่าการเงินการงานนั้นเด่นไม่น้อยเลยในสัปดาห์หน้า นะครับวันจันทร์ที่8นะครับเป็นวันที่โชคดีมากในเรื่องของการเงินอังคารที่9นะระมัดระวังเรื่อง เงินเรื่องทองนิดนึงสำหรับถ้าเกิดจะมีใครมาหยิบยืมนะดูให้รอบคอบ แล้วก็วันพุธที่10เป็น1วันที่ไม่ดีในสัปดาห์หน้าให้ระวังสุขภาพร่างกายนะครับอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือกินยาก็ได้ พอวันพฤหัสวันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ3วันนี้ดีตลอดแล้วก็เป็น3วันที่ดีสำหรับสัปดาห์หน้าทีเดียวฉะนั้นถ้าคุณ plan อะไรก็ให้ plan ทำในช่วง3วันที่ผมบอกไปแล้วตรงนี้ นะครับแล้วก็วันอาทิตย์อาจจะมีเพื่อนเก่าๆหรือคนรักเก่าๆติดต่อกลับมาก็เป็นไปได้อย่างไรก็ดีนะในสัปดาห์หน้านี้ดาวมันเดินส่งผลในทิศทางที่ดีผมว่าเรื่องการเงินการทองของชาวพฤษภจะ happy ไม่น้อยทีเดียวนั่นยังไม่นับนะครับดาวพฤหัสที่โยกหลังด้วยดาวศุกร์ที่โยกหน้าเนี่ยเป็นศุภเคราะห์ทั้งคู่ในเมื่อศุภเคราะห์มันมาโยกหน้าโยกหลังในลักษณะนี้อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นำงานมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่องานหรือว่ามีโชคดีนำโชคดีอะไรมาให้คุณก็ได้แหละนะเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะดาวเจ้าเรือนความรักมาทับตำแหน่งตัวคุณเป็นประด้วยแล้วก็เป็นราชาโชคด้วยอ่านได้ง่ายเหลือเกินคือชาวพฤษภอาจจะมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วแม่งมาคลั่งไคล้เรามาชอบเรา แปลกมากเลยนะคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมันจะมาชอบเรามีโอกาสจะมาเจอกันจากโซเชียลได้ด้วยนะแปลกจริงๆนะถ้าเกิดมีอายุมากกว่ายิ่งเด่นชัดเลยไปดูให้ดี นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666 สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล